นะคะทันตแพทย์หญิงพนุรดานะคะสายสมุทรก็ มาจากห้างฉัตรใช่ไหมคะ
ครับ
นะคะค่ะก็ ป้าตุ๋มก็ดีใจจริงๆเลยที่ว่าได้มาพบกัลยาณมิตรที่จากกันไปนานเนี่ยนะคะ <laughs> นะคะแล้วก็ ป้าก็จะมาอยู่แถวนี้แล้วเนาะอย่างที่บอกให้คุณหมอทราบเนาะเดี๋ยวว่างๆก็แวะเวียนมาได้นะคะแล้วก็ มากราบนมัสการพันเตกันนะคะเราก็จะได้เป็นญาติธรรมที่ใกล้ชิดยิ่งขึ้นนะคะเมื่อมีโอกาสอันงามเนี่ยเราก็ควรจะแวะเวียนเข้ามาเยี่ยมสัมมณสักยปุตยะนะคะที่ท่านประพฤติปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมถูกไหมคะค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เราควรจะพึงกระทำกันนะคะในฐานะที่เราก็ เป็นผู้ที่ศึกษาพุทธวจนะมากันอย่างดียิ่งแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้พอดีน้องภูผาเนี่ยนะคะก็ ลูกชายคุณหมอป้อมนะคะตอนนี้ อยู่ชั้นอะไรคะไหนช่วยบอกชื่อหน่อยลูกชื่อนามสกุลหน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ
ชื่อเด็กชายภานุชากร ใจสมุทร
พานุชากรนะคะ
ภานุชาคร
อ๋อพานุชาครสายสมุทรนะครับ อยู่โรงเรียนอะไรชั้นอะไรคะ
โรงเรียนอนุบาลลำปางครับ ชั้นป สองครับ
โอ้ชั้นปสองแล้วเนาะ ปีที่แล้วเจอกับป้าตุ๋มสองปีก่อนเนาะอ่าเคยไปท่องพระสูตรถวายพระอาจารย์ใช่ไหมคะจำได้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
อ่าน่ะ
ถวายพระอาจารย์ไงลูกจำไม่ได้ตื่นเต้น
<laughs> ตื่นเต้นแล้วนะเดี๋ยววันนี้จะท่องพระสูตรอะไรคะอ้าว
พระสูตรเมื่อเธอไม่มี
เมื่อเธอไม่มีค่ะ ค่ะเดี๋ยวทุกท่านก็พนมมือนะคะค่ะ เอาเลย
เมื่อเธอไม่มี พาหิยะ เมื่อใดเธอเห็นรูปแล้ว สักว่าเห็น ได้ฟังเสียงแล้ว สักว่าฟัง ได้กลิ่น ลิ้มรส สัมผัสทางผิวกาย ก็สักว่า ดม ลิ้ม สัมผัส ได้รู้แจ้งธรรมารมณ์ ก็สักว่าได้รู้แจ้งแล้ว เมื่อนั้นเธอจักไม่มี เมื่อใดเธอไม่มี เมื่อนั้นเธอก็ไม่ปรากฏในโลกนี้ ไม่ปรากฏในโลกอื่น ไม่ปรากฏในระหว่างโลกทั้งสอง นั่นแหละคือที่สุดแห่งทุกข์ละ สาธุ
ยังเยี่ยมเหมือนเดิมนะคะก็ลืมบอกให้น้องว่าขอโอกาส
โอ้ขอโอกาส
<laughs> ขอโอกาสนะกับถวายพันเตนะคะลืมเลยนะขออภัยด้วยค่ะนะคะ
เอาเอาอีกพระสูตรลูก
เอาอีกพระสูตรได้ไหมคะขอโอกาส
ขอโอกาสถวายพระสูตร
ถวายพระสูตรนะขอโอกาสท่องพระสูตรแล้วกันนะคะสาธยายธรรมค่ะนะลูกนะ
ขอโอกาส
ขอโอกาสค่ะ
ขอโอกาสครับ ตั้งวัตถุสาธยาธรรม
อ่า
พระสูตรอะไรดีคะ
พระสูตรอะไรคะ วาเสถะได้ไหม
ข้อสิบ
เออนานๆได้ยินแล้ววาเสถะ
พูดชัดๆชัดๆครับ
ค่ะ
วาเสถะ ก็ศรัทธาของผู้ใดแล ตั้งมั่นในตถาคต ฝังลงรากแล้ว ดำรงอยู่อย่างมั่นคง อันสมณะ พราหมณ์ เทวดา มาร พรหม หรือใครๆในโลกก็ตาม ไม่อาจชักนำเขาไปสู่ทางอื่นได้ เขาพึงจะกล่าวได้อย่างนี้ว่า เราเป็นบุตร เป็นโอรส อันเกิดจากพระโอษฐ์ของพระผู้มีพระภาค เกิดโดยธรรม เนรมิตโดยธรรม เป็นทายาทแห่งธรรม ดังนี้ สาธุ
พันเตถามว่าพอจะต่ออีกได้ไหมคะ นานๆเจอให้หายคิดถึงกันหน่อยเนาะ ขอโอกาสเนาะถวายพระสูตรต่อ นะคะ ห้องสาธยายทำให้
ทรงตรัสกับพระอานนท์ไหมครับ
เออทรงตรัสกับพระอานนท์ เออ คุณยายไม่ค่อยได้ยินนะ พระสูตรนี้เนาะ
ค่ะ
อ่า พอจำได้ไหมคะ ตรัสกับพระอานนท์ อ่า ดีมาก
มาทั้งที
อืม
ทรงตรัส
ท่องเลย
ต้องเลยค่ะ
ทรงตรัสแก่พระอานนท์ให้ใช้ธรรมวินัยที่ตรัสไว้เป็นศาสดาแทนต่อไป อานนท์ ความคิดอาจมีแก่พวกเธออย่างนี้ว่าธรรมวินัยของพวกเรามีพระศาสดาล่วงลับไปเสียแล้ว พวกเราไม่มีพระศาสดาดังนี้ อานนท์ พวกเธออย่าคิดอย่างนั้น อานนท์ ธรรมก็ดี วินัยก็ดี ที่เราแสดงแล้ว บัญญัติแล้ว แก่พวกเธอทั้งหลาย ธรรมวินัยนั้นจะเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลาย โดยการล่วงไปแห่งเรา อานนท์ ในกาลบัดนี้ก็ดี ในกาลล่วงไปแห่งเราก็ดี ใครก็ตามจะต้องมีตนเป็นประทีป มีตนเป็นสรณะ ไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะ มีธรรมเป็นประทีป มีธรรมเป็นสรณะ ไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะ เป็นอยู่ อานนท์ ภิกษุพวกใดเป็นผู้ใคร่ในสิกขา ภิกษุพวกนั้นจะอยู่ในสถานะอันเลิศที่สุดแล อานนท์ ความขาดสูญแห่งกัลยาณวัตรนี้เกิดขึ้นในยุคแห่งบุรุษใด บุรุษนั้นชื่อว่าเป็นบุรุษคนสุดท้ายแห่งบุรุษทั้งหลาย เราขอกล่าวย้ำกับเธอว่า พวกเธออย่าเป็นบุรุษพวกสุดท้ายของเราเลย สาธุ
เยี่ยมมากเลยนะคะ เอาไมโครโฟนไปถวายพันเต ได้มีอนุบาล